สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองเป็ด ตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก อยู่ที่บ้านตัวเอง วันนี้เราก็พามากินโอวัลติน รอให้น้ำเดือดก่อน นี่ครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือด เดี๋ยวเอาแก้วก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาแก้วก่อน เดี๋ยวเอาแก้วก่อน เดี๋ยวก็เอากรรไกร ตัก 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 เอาช้อนนะครับ เอาช้อน กิน จะกินแบบไหนให้อร่อย พามากินโอวัลตินดังได้ให้อร่อย เอาน้ำหอมลงนะครับ เดี๋ยวก็คนให้เข้ากัน มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ มันอาจจะมืดนิดนึง วันนี้ก็วันที่ 4 วันนี้ก็วันที่ 4 นะครับ วันนี้ หอมจริงๆ นะครับ อร่อย แซ่บ เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะครับ รอให้มันเย็นก่อน แซ่บ เอากล่อง มาแล้วครับ มาแล้ว มันอาจจะมืดนิดนึง เพราะว่ามันค่ำแล้ว เป็นหยัง <laughs> เป็นหยัง
ใส่ถุงสีมันค่ำแล้ว มันเย็นแล้ว
เอ้ย โอ้ ค่ำแล้ว
มันหนาเนี่ย มันหนา
นะ เกียร์บ่โดน
เดี๋ยวมันไกลก่อน
กูได้ตัวขึ้นมาอีก
มันอาจจะมืดนิดนึงว่ามันค่ำแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
โอ้โห มันถือคุณไปซื้อลูกชิ้นเนาะ ซื้อเอาลูกชิ้นเนาะ มาเฮ็ดเนี่ย โอ้ มาเฮ็ดอะไรกิน เฮ็ดไปซะ ไม่ถือเลย เอาไปเขาไม่ละกระปู เอาไปเขากิน เพื่อนกูไปก็ไปนั่งนำกู
เอาละครับ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ